ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมอย่างเข้มครั้งที่ 4 ของนายพรนรงค์ บุตรแก้ว ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 สังกัด กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายพรนรงค์ บุตรแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2519 ชื่อเล่น ชื่อโด อายุ 46 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2563 ประวัติการศึกษา นายพรนรงค์ บุตรแก้ว จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนดาราคาม จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปทุมคงคา จบชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบชั้นปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรังสิต ประวัติการทำงาน อาจารย์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิต อาจารย์ประจำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนเทคนิคไทยบริหารธุรกิจ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ การปฏิบัติการสอน รับผิดชอบในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 12 คาบต่อสัปดาห์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 12 คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ อาทิเช่น งานที่ได้รับมอบหมายต่างๆ ในตำแหน่งดังต่อไปนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในตำแหน่งนายทะเบียน งานการเงินและพัสดุ ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย รวมถึงงานต่างๆ และงานเร่งด่วนตามนโยบายรัฐ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ให้ความสำคัญในการใช้กริยาวาจาและท่าทางในการสอนเป็นสิ่งสำคัญ รับฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ยึดมั่นและยึดหลักในการทำสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติราชการ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ให้คำปรึกษาด้านการศึกษาต่อผู้เรียน สนับสนุนกิจกรรมที่ผู้เรียนสนใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ด้านที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ทำหน้าที่พลเมืองตามแนวทางพุทธศาสนา ยึดหลักธรรม 4 ประการเป็นที่ตั้ง 1. การครองตน 2. การครองงาน 3. การครองคน 4. หลักธรรมาภิบาล เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ โดยทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง ต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมอบรมต่างๆ มีการศึกษาความเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อยุคและสมัย ศึกษาพัฒนาด้านการสื่อสาร การสอนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยใช้บันได 5 ขั้น ตั้งคำถาม สืบค้นข้อมูล สร้างองค์ความรู้ สื่อสารแนะนำอย่างมีประสิทธิภาพ บริการสังคม และมีจิตสาธารณะ ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม การเรียนการสอน หรือการพบกลุ่ม รักเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานด้วยความมีน้ำใจ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อต่อกัน หมั่นให้กำลังใจผู้เรียน ทำความดี ต้องชมเชย ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการเรียนการสอน มีการวางแผนการใช้เงิน การออมโดยการฝากบัญชีธนาคาร การเป็นสมาชิกของกบข.ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู มีการจัดเตรียมเนื้อหาสาระให้เหมาะสม และสอดคล้องกับกิจกรรม รับผิดชอบ ทุ่มเทเพื่อการสอน โดยการเตรียมการสอนอย่างเต็มที่ ไม่ลำเอียง ตัดสินปัญหาของผู้เรียนด้วยหลักเหตุผลและความเสมอภาค รู้จักให้อภัยผู้เรียน ทำตัวให้น่าเคารพ น่านับถือ นำความรู้ด้านต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบ on-site ออนไลน์ on hand และ on demand ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความเสียสละ มีเมตตากรุณา และมีความอดทน มีความภาคภูมิใจในอาชีพครู แสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมอยู่เสมอจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีต่ออาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและผู้ร่วมงาน มีการทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้ตนเองและผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ การศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นวิธีการปฏิบัติที่หลากหลาย ใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหารวมถึงพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง มีการเข้าร่วมอบรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งรูปแบบของการสมัครและรูปแบบของการออนไลน์ หรือรูปแบบที่จัดขึ้นโดยสำนักงานกศน.ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ร่วมงานเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ตลอดจนการทำงานด้วยความสามัคคีในหมู่คณะ ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา เช่น กลุ่มงานส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย กลุ่มงานการเงินและพัสดุ ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัย และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน อาทิเช่น ระบบการเรียนการสอนแบบ LMS Learning Management System ห้องเรียน ห้องสอบแบบออนไลน์ สื่อการเรียนการสอนแบบโลกเสมือนจริง หรือ Multiverse ข้าพเจ้า นายพรนรงค์ บุตรแก้ว ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ